อธิบายเรื่องการลาพุทธภูมินะคะ ผู้ที่จะลาพุทธภูมิเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงติดอยากเป็นพระพุทธเจ้ากัน ก็มีครูบาอาจารย์เล่ามาให้ฟังอีกนะคะ ว่าสมัยที่พระพุทธเจ้าท่านแบบว่าตรัสรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเทวดาหรือว่าสัตว์เดรัจฉานนะ แค่เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ตั้งความปรารถนาอยากเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เพราะว่าพระพุทธเจ้าผู้มีแบบว่าโหพระวรกาย แล้วก็รัศมี แล้วก็แบบเป็นที่สุดสุดยอดอะ แค่เห็นก็แบบว่าปลื้มปริ่มแล้วอะ แล้วก็มีแบบกระแสพลังงานของท่านมีเมตตามาก ทำให้คนอยู่ใกล้ก็รักอยากจะเรียนรู้ธรรมะกับท่านอะไรอย่างเงี้ย เกิดศรัทธา ถ้าภาษาพระก็ไม่ใช่ ไม่ใช้คำว่ารัก ก็เกิด เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า แล้วก็ตั้งความปรารถนาว่าอยากเป็นพระพุทธเจ้ากัน โดยที่แบบว่าบางที บางทีแบบว่าพอมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย หรือว่าเปลี่ยนภพชาติแล้วอะ ตัวจิตตัวนั้นน่ะ สัญญาเก่าอะ มันก็ยังเก็บ เก็บ เก็บไว้เงี้ย แล้วแต่ละคนเนี่ย การเกิดมาก็ช่างยาวนาน เจอกับพระพุทธเจ้ามาแล้วสิบพระองค์ ก็ยังไม่บรรลุธรรม ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็มี ฉะนั้น การลาพระพุทธภูมิเนี่ย มันลาด้วยดอกไม้ธูปเทียนหรือเปล่า หรือว่ามันก็เป็นกิเลสชนิดหนึ่งที่เราจะต้องขูด ต้อง ต้องชำระล้าง วิธีการลาพุทธภูมิเนี่ย ที่แบบง่ายๆ แล้วก็เข้าใจตามความเป็นจริงนะคะ ก็คือกิเลสชนิดหนึ่งในด้านของฝ่ายดี คือต้องการอยากที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ต้องการที่เมตตาสั่งสอนคนอะไรอย่างเงี้ย คือตอน ตอนแรกก็คือมีความอยากก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นเหตุและปัจจัยที่เขาจะได้เป็นพระพุทธเจ้าอ่ะ เขาต้องสะสมบารมีมาในเรื่องเมตตาบารมี บารมีสิบทัศ บารมีสามสิบทัศเนี่ยค่ะ เหตุปัจจัยที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นบารมีที่รุนแรงถึงขนาดว่าบารมีสามสิบทัศก็คือความยากยิ่งในการคือเลเวลเงี้ย เมตตายังธรรมดาปุถุชน เมตตาแบบระดับกลางก็คือเสียสละชีวิตได้ เมตตาระดับสูงก็คือ ไม่ว่าจะเป็นลูกตัวเองก็สามารถยกให้ได้ คือของรักของตัวเอง ชีวิตของตัวเอง ทรัพย์สมบัติทุกอย่างก็คือของหยาบเนี่ยสละได้หมด แล้วก็เหลืออะไรคะ ความที่ว่าอยากจะช่วยเหลือสัตว์ อยากจะโปรดสัตว์ให้สัตว์ได้บรรลุธรรม ตัวเนี้ยค่ะที่ละกันยากก็คือละความละเอียดละความดีตัวเนี้ยละยากกว่าละของหยาบ เพราะมันติดมาอย่างยาวนาน ฉะนั้นฝึกยังไงอะ ก็ฝึกคือหนึ่ง ต้องไปหาครูบาอาจารย์ที่เหมือนมีต้นท่าต้นธรรมที่ท่านลาพุทธภูมิได้อย่างเงี้ย ไปฝึกปฏิบัติธรรมกับท่าน ได้รับกระแสบุญ สถานที่เหมาะสม หรือว่าไม่ต้องไปฝึก เพราะอันเนี้ยมันเป็นรูปแบบของผู้ที่จะเข้าพระอรหันต์แล้ว เข้าพระอรหันต์แล้ว ฝึกได้ตั้งแต่อนาคามีถึงพระอรหันต์นะคะ ระดับเนี้ย ไปเจอกับครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน ไม่ต้องไปเจอตัวจริงก็ได้ เจอในคลิปวิดีโอก็ได้ YouTube ก็ได้นะคะ แค่เขาแบบว่าสั่งสอนธรรมะแล้วชี้ให้เห็น อย่างผู้ที่ติดติดตัวรู้เนี่ยนะคะ ท่านแนะนิดเดียวก็คือ ตัวรู้ก็เป็นสิ่งที่ควรละ ตัวรู้มันจะทำยังไงให้เราละได้ก็คือ มัน มันรู้แบบว่าขาดสติก็คือ มันตามไม่ทันนะคะ ว่าเราเนี่ยน้อมจิตไปเพื่อการอยากรู้ แล้วมันถึงรู้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นตัวที่ว่ามันจะน้อมจิตเข้าไปรู้นั่นรู้นี่อะไรเงี้ย เราหยุดมีสติอยู่แค่รู้กายหรือว่ารู้ลมหายใจตัวเนี้ย ทำอย่างเงี้ย รู้แล้วละ รู้แล้วละไปเรื่อยๆ ตัวเนี้ยมันก็จะดับลง ทีนี้ อันนี้ก็คือฝึกให้มันดับ แต่ถ้าจะฝึกให้มันเกิดล่ะ ก็คือน้อมจิตไปเพื่อจะรู้ก็จะรู้ได้ ถึงเวลามันจะหาความพอดีของมันได้ ตัวเนี้ยคือการละตัวรู้ ตอนแรกคือเรายังติดรู้ใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็ต้องละตัวรู้ ละตัวรู้เสร็จแล้วก็มาหาความพอดีของจิตอีก ว่าควรจะทำยังไงแค่ไหนคือความพอดี ไม่สุดโต่งไปรู้เรื่องชาวบ้านจนปวดหัวเครียดไมเกรน หรือว่านิ่งๆว่างๆโง่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทันโลกทันการทันเหตุการณ์อะไรเงี้ย ก็จะใช้ชีวิตได้อย่างยาก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผู้ที่เข้าถึงความเมตตาแบบต้องการอย่างสั่งสอนคนเนี่ย มันก็ต้องเข้ามารู้จิตตัวเองก่อน จะรู้จิตตัวเองรู้ความคิดได้ยังไง ฝึกในแนวทางสติปัฏฐานสี่ คือยืน หนึ่งชั่วโมง หรือว่าจะนั่งสลับกันค่ะ เป็นบัลลังก์ นั่งหนึ่งชั่วโมง เดินหนึ่งชั่วโมง ทำสลับกันไปอย่างเงี้ย ให้ได้วันละแปดชั่วโมง แล้วก็กำหนดขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ หรือเวลาตอนนั่งก็ให้กำหนดพองหนอยุบหนอ แล้วสะสมพลังสติสัมปชัญญะ เพื่อที่จะมีสติกำหนดรู้ตามความคิด คือมันต้องละความคิดก่อน เพื่อเข้ามารู้จิตรู้ใจตัวเอง พอรู้จิตรู้ใจตัวเองก็คือรู้ทุกข์ รู้ทุกข์เสร็จแล้วก็ละ ตัวนี้ค่ะ ที่จะทำให้เราขาดจากสังสารวัฏจริงๆ ไม่ ไม่มีเชื้อ เชื้ออะไรโผล่ขึ้นมาเราแค่รู้แล้วก็ละ รู้แล้วก็ละ แต่ถึงเวลามันจะขุดมาจริงๆนะคะ ขุดมาแบบอดีต อดีตของเรา อดีตชาติ การที่เราไปเจอใครต่ออะไรเงี้ย มันจะเปิดให้มาชำระล้าง มาให้ขุด ขุดมาให้เจอ เรายังมีเชื้ออยู่ตรงไหน มันก็จะขุดออกมาให้เห็น แล้วเวลาการฝึกไปเนี่ยนะคะ ยิ่งฝึกทำไมเรายังแบบว่ายังเจอทุกข์ ยังเจอแบบว่าเคราะห์กรรม หรือว่าสิ่งที่เราพอใจไม่พอใจ ยัง ยังสามารถรักได้ โกรธได้ เกลียดได้อย่างเงี้ย คือมันยังมีเชื้อค่ะ ถ้าเจอเนี่ยอายตนะทางหูทางตาเนี่ยยังมีธาตุขันธ์อยู่ ถ้าเรายังเจอเงี้ย เราก็ยังสามารถรับรู้ได้ว่าสิ่งนั้นน่ะ มันเป็นของเก่าหรือว่าวิบากกรรมเก่าที่เรายังต้องชำระล้าง คือถ้าเรายังเจอยังใช้อายตนะขันธ์ห้าอยู่เนี่ย มันก็ยังต้องเจอ ต้องฝึก ต้องขูด ต้องละ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ บางคนละได้ง่ายๆ ก็ติดกันมาไม่มาก แต่บางคนละยากเนี่ยก็คือติดกันมาห้าร้อยชาติมั่ง ติดกันมาแบบอสงไขยแสนมหากัปอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้ความแบบว่าสุดๆเลยค่ะ ความอดทนแบบสุดๆเลย อิทธิบาทสี่ ขันติบารมี มีมาเท่าไหร่ทุ่มไปให้หมดเลยค่ะ ก็หมดแล้วก็คือหมดกัน แต่ถ้าเกิดยังไม่หมดก็คือยังต้องเวียนมาชำระกันอีก ถ้ายังต้องเจอกันอะไรเงี้ย มันก็ยังต้องเป็นแบบนั้นอีก มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านว่ายังไง ก็ไม่ต้องเจอ ไม่ต้องเจอ มันก็จะได้ไม่ต้องผุดกิเลสตัณหา ถ้าเกิดเราไม่ได้สัมผัสมันก็ไม่ผุดขึ้น ถ้าตาเราไม่ไปดูเงี้ย ถ้ามี ถ้าเกิดว่าเราเจอกับวิบากกรรมหนักอย่างเงี้ย โห ผู้ชายคนเนี้ยฉันชอบมากเลย ถ้าเราไม่ได้ส่งจิตไปคิดนะ เราก็ไม่เป็น ถ้าเราไม่ได้เห็นหน้าเงี้ย เราก็ไม่เป็น แล้วอย่างอาหารที่เราอยากกินเงี้ย ชอบมากเลย ถ้าเห็นปุ๊บแล้วน้ำลายไหล ส้มตำเงี้ย ของชอบเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่คิดก็ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่น้ำลายไหล ฉันก็ไม่อยากกิน มันก็ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ขันธ์ห้า ความชอบ อุปกิเลส แต่ถ้าเกิดว่าต้องเจอจะจะโจ้งๆไง เหมือนกับว่าโดนยาไวอาก้าเงี้ย หรือว่าดูหนังโป๊เงี้ย ถามหน่อยสิ ร้อยทั้งร้อยอะ เสร็จไม่รอดหรอก หรือว่าตามข่าว แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปอยู่ทางนั้นนะ ร้อยทั้งร้อย จะรอดแต่ยาก แต่ถ้าเราไม่ไปดู ไม่ไปกิน ไม่ไปสัมผัสไง กิเลสมันก็ไม่ผุดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าอันนั้นมันรุนแรงไง ถ้าเบาๆยังพอกำหนดรู้ได้ ยังมีความแบบดึงจิตดึงใจกลับมาสู่ความดีอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่บารมีแต่ละคน แล้วก็วิบากกรรมแต่ละคน ไอ้เรื่องวิบากกรรมเนี่ยมันพูดกันยาก คือแบบของใครของมันเลยสะสมกันมาไม่เท่ากัน ประมาณนี้ค่ะ